ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีธนูนะครับก็คือดาวพฤหัสนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสของคุณนะครับเดินเสียเสเหลือเกินทำให้ชีวิตของชาวราศีธนูครับตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาจนมาถึงวันที่ 29 มีนาคมครับมีแต่เรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆให้คุณต้องฝ่าฟันให้คุณต้องแก้ไขมีเรื่องราวความกดดันในชีวิตอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนตัวเองไปอยู่ในเรือนของเสาแถมมีเสาจรนะครับเป็นเกษตราธิบดีมาข่มนะครับขณะที่ดาวพฤหัสของคุณได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดหรือตำแหน่งที่เรียกว่าอ่อนแอต่ำต้อยไร้ค่าเกิดขึ้นนะครับจึงทำให้ครับส่งผลให้คุณนะครับโดนอิทธิพลของดาวเสาร์เบียนเข้าเต็มๆเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับแต่นะครับหลังจากวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาพฤหัสของคุณขยับเข้ามาสู่ในเรือนของราศีกุมแล้วออกมาจากเรือนเสาเข้าไปสู่ในเรือนพระราหูครับแน่นอนครับว่าการที่พฤหัสของคุณอยู่ในเรือนราหูตอนนี้โล่งขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับเพราะหลุดจากตำแหน่งที่เป็นนิดหรือตำแหน่งที่อ่อนแอยังไม่พอยังอยู่ในเรือนของที่ไม่ใช่เสาอีกด้วยครับอย่างน้อยๆก็คือไม่มีดาวที่ใหญ่ๆเข้ามาเบียนนั่นเองครับจึงส่งผลให้คุณนะครับชาวราศีธนูมีความรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้นมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณโฟล์ขึ้นกว่าเดิมมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณนะครับจะสามารถก้าวหน้ากว่าเดิมค่อนข้างสูงเลยทีเดียวช่วงจังหวะนี้คุณจะมีแรงมีกำลังใจและมีไฟก่อเกิดค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับในเดือนเมษายนนี้และนอกจากนั้นครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยให้คุณก่อนหน้านี้อยู่ๆก็กลับมาให้คุณอีกครั้งเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าชีวิตของชาวราศีธนูจะก่อเกิดเริ่มมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้เริ่มต้นนับหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับผมซึ่งอีกจุดหนึ่งครับการที่ดาวพฤหัสของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของภพสหชานั่นหมายความว่าครับชาวราศีธนูในช่วงเวลานี้ครับมีเกณฑ์การได้เปิดตัวเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้จังหวะนี้มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นมีเกณฑ์การพบปะสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นมีเรื่องราวของการที่คุณจะมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นครับในเดือนเมษายนนี้เรียกว่ามีจุดดีๆให้คุณได้ประสบความสำเร็จมีจุดดีๆให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจมีจุดดีๆให้คุณได้ผ่อนคลายเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการงานของชาวราศีธนูกันบ้างครับต้องบอกได้เลยครับว่าการงานของชาวราศีธนูอย่างที่บอกไปก่อนแรกครับว่าก่อนหน้านั้นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายไม่ค่อยให้คุณนะครับแต่หลังจากนี้ครับต้องบอกได้เลยครับว่าเมษายนผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายครับจะกลับมาเห็นความสำคัญของคุณอีกครั้งเพราะฉะนั้นใครที่คาดหวังตำแหน่งใหม่ๆจะก่อเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะครับหลังจากวันที่นะครับดาวพุธของคุณย้ายออกมาจากพันธุเข้าไปสู่ในเรือนปุตตาบอกได้เลยช่วงจังหวะนั้นครับเป็นจังหวะที่ดีในการที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้นครับเพราะว่านะครับในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่11 เมษายน ช่วงนั้นครับการงานของคุณได้ตำแหน่งเป็นปลาและก็เป็นนิจอยู่ในภพเรือนของพันธุจึงส่งผลให้ชีวิตการงานของคุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหา การงานของคุณยังมีจุดต้องแก้ไขการงานของคุณยังมีจุดต้องฝ่าฟันอยู่ครับแต่ว่าหลังจากวันที่ 11 เมษายน เวลา 12:18 น.เมื่อดาวพุธของคุณยกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีเมษครับบอกได้เลยครับว่าพุธของคุณกลับมาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งและอยู่ในเรือนของราศีเมษราศีธาตุไฟอีกด้วยจึงทำให้คุณมีไฟเกี่ยวกับการทำงานอย่างลุกโชนเลยทีเดียวก็ว่าได้และดาวพุธนะครับในจังหวะนี้ครับยังอยู่ในภพเรือนของปุตตาคือเกณฑ์การที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นใครคาดหวังงานใหม่จะได้เกิดขึ้นใครคาดหวังตำแหน่งใหม่ก็จะได้รับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่บอกไปแล้วละครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็กลับมาส่งเสริมผู้หลักผู้ใหญ่ก็กลับมาให้คุณกับชาวราศีธนูอีกครั้งฉะนั้นช่วงจังหวะนี้เวลานี้ครับเป็นจังหวะที่ดีครับให้การงานของชาวราศีธนูมีเกณฑ์ขับเคลื่อนไปในทิศทางที่บวกบวกเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวแต่ชาวราศีธนูนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับเพราะว่าช่วงจังหวะนั้นดาวพุธของคุณนะครับจะยกนะครับเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพฤษภนะครับคือยกออกไปอย่างรวดเร็วคือเดินเสิร์ชเดินผิดปกตินะครับเข้าไปอย่างรวดเร็วเข้าไปสู่ในเรือนราศีพฤษภนะครับส่งผลให้ชาวราศีธนูนะครับมีเรื่องราวของการแก้ไขปัญหา หรือมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับทำให้การงานของคุณเกิดจุดสะดุดติดขัดได้ด้วยเช่นเดียวกันช่วงจังหวะนั้นครับถ้าเกิดใครนะครับคาดหวังเกี่ยวกับการสมัครงานอาจจะสะดุดเกิดขึ้นได้เพราะว่ามีปัญหาคู่แข่งขันเข้ามาต่อสู้แย่งชิงกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในช่วงจังหวะนั้นเพราะว่าอิทธิพลอีกจุดหนึ่งครับการที่ดาวพุธของคุณโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของพระราหูเรียกว่าพุธกับราหูอยู่ร่วมกันเนี่ยจะก่อเกิดในเรื่องราวของการขัดแย้งอย่างรุนแรงนะครับฉะนั้นคุณจะต้องเจอศัตรูที่ยิ่งใหญ่เข้ามาสู่การงานของคุณนะครับระวังเพื่อนร่วมงานจะหักหลังคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ต้องระมัดระวังไว้หลังจากวันที่ 29 เมษายนเป็นต้นไปนั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีธนูก็คือดาวเสาร์ครับต้องบอกได้เลยครับว่าดาวเสาร์ของคุณเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองครับเรียกได้ว่าการเงินของชาวราศีธนูจะมีความมั่นคงอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับการเงินของชาวราศีธนูนะครับในรอบ 30 ปีจังหวะนี้โอกาสนี้แหละครับที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะครับขออย่างเดียวครับว่าในภพเรือนของราศีมังกรเนี่ยดาวเดิมๆของคุณไม่มีดาวร้ายๆอยู่เช่นครับเสาเดิมตั้งรับอยู่หรือนะครับดาวศุกร์ตั้งรับอยู่หรือนะครับดาวพฤหัสตั้งรับอยู่อันนี้อาจจะส่งผลที่ไม่ดีสักเท่าไหร่หรือในตำแหน่งเล็งก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีดาวเสาร์เดิมที่ตั้งรับอยู่ไม่มีดาวอังคาร ดาวอาทิตย์หรือดาวคู่ศัตรูอย่างดาวศุกร์ตั้งรับอยู่ในภพเรือนของคู่ครองนะครับถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจะมีปัญหาก่อเกิดให้การเงินของคุณยังไม่โฟลว์หรือให้การเงินของคุณยังมีอุปสรรคปัญหาต้องฝ่าฟันก่อนแต่ถ้าเกิดใครนะครับภพเรือน2ภพเรือนนี้ค่อนข้างโล่งต้องบอกได้เลยครับว่าจังหวะดีๆครับในการเงินของคุณจะประสบความสำเร็จค่อนข้างชัดเจนในรอบ30 ปีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกเลยครับว่าจังหวะดีๆในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณจะมาให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้สำหรับในเดือนเมษายนนี้ครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของชาวราศีธนูกันบ้างครับต้องบอกได้เลยครับว่าเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงเวลานี้เป็นเรื่องราวของการที่คุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาค่อนข้างเยอะแยะมากมายไปหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าช่วงเวลาตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่11นะครับดาวพุธของคุณนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณและเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาและนิดช่วงเวลานี้จังหวะนี้ครับคู่ครองของคุณมักจะทำให้คุณต้องทุกข์ใจเกิดขึ้นนะครับหรือช่วงจังหวะนี้คุณจะต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองเกิดขึ้นได้ครับหรือคู่ครองของคุณอาจจะมีเรื่องราวทุกข์ใจของตัวเขาก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นครับช่วงจังหวะระหว่างวันที่1จนถึงวันที่11 เมษายนครับยังเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วหรือสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะครับเป็นจังหวะที่คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ครับแต่รอคอยไปก่อนครับเพราะว่าหลังจากวันที่ 11 เมษายนในเวลา 12:18 น.ครับดาวพุธของคุณจะยกเข้าไปสู่ในเรือนราศีเมษในภพปุตตะช่วงเวลานี้คนโสดจะมีโอกาสได้สละโสดเกิดขึ้นครับช่วงเวลานี้สำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับต้องบอกได้ว่าคุณจะมีโอกาสที่คุณจะเจอคนที่ใช่เข้ามาสู่ชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะเนื่องจากว่าภพปุตตะนะครับมีดาวพุธของคุณหรือดาวปัตตานีเข้ามาอยู่นั่นเองครับเรียกว่าคู่ครองมาอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะคือเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำให้คุณมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับความรักของคุณเกิดขึ้นนั่นเองครับแต่ต้องบอกได้เลยครับว่าคุณจะต้องรีบกอบโกยนะครับเพราะว่าจังหวะของคุณมาเพียงแค่ระยะเวลาไม่นานเท่านั้นครับเพราะว่าหลังจากนั้นครับดาวพุธของคุณจะยกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพฤษภในวันที่ 29 เมษายนเวลา 11:06 น.เข้าไปอยู่ในเรือนภพอริเรียกว่าถ้าเกิดคุณรอช้าอยู่คุณจะพบเจอก้างชิ้นโตก้างชิ้นใหญ่เข้ามาแข่งขันในความรักของคุณเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะคนที่เข้ามาแข่งขันนะครับจะเป็นลักษณะของพระราหูเรียกว่าจะมีลักษณะของการที่จะทำให้คุณนะครับมีเกณฑ์การถูกเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นอย่างเต็มที่เลยทีเดียวก็ว่าได้แต่ในที่สุดต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์การที่จะชนะนะครับเพราะว่าคู่แข่งขันของคุณจะเป็นในลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่นิดหรือตำแหน่งที่เรียกว่าอ่อนแอ ต่ำต้อยไร้ความหมายไร้คุณค่านั่นเองครับจึงอาจจะทำให้คุณมีการแข่งขันก็จริงครับแต่คุณก็สามารถเอาชนะคู่แข่งของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันในช่วงจังหวะนั้นแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วครับเพราะว่าคุณจะมีเกณฑ์การที่คุณอาจจะมีเรื่องราวหรือว่ามีการทะเลาะความไม่เข้าอกไม่เข้าใจหรือมีปากเสียงกันได้ในระหว่างวันที่ 29 เมษายนเป็นต้นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ใครที่มีคู่อยู่แล้วจะต้องระมัดระวังสงบปากสงบคำเอาไว้ให้มากเพราะมีเกณฑ์ที่จะแตกหักมีเกณฑ์ที่จะไม่เข้าใจกันสูงเลยทีเดียวในช่วงจังหวะนั้นครับแต่ต้อง confirm อีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ครับเพราะเมื่อมาดูในเรือนคู่ครองของคุณนะครับก็ยังมีดาวพระอังคารซึ่งมาจากภพปุตตะหรือเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่ในเรือนของคู่ครองของคุณอีกด้วยฉะนั้นครับเรียกว่าคนที่ยังโสดอยู่ครับในระหว่างวันที่ 14 นะครับเมษายนเป็นต้นไปเป็นจังหวะที่ดีเหลือเกินคุณต้องรีบนะครับหาโอกาสตรงนี้ครับคุณแอบชอบใครลุยเลยคุณแอบรักใครบอกรักไปเลยเพราะโอกาสสำเร็จมาถึงแล้วอย่ารอให้ผ่านพ้นในวันที่ 29 เมษายนนะครับเพราะจังหวะอุปสรรคจะเข้ามาในช่วงเวลานั้นครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนเมษายนนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนเมษายนนี้ ชาวราศีธนูจะได้พบเจอเรื่องราวต่างๆที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะนะครับเรื่องราวความสุขของตัวเองของคุณนะครับที่รู้สึกโล่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับตั้งแต่หลุดพ้นจากเรือนของเสาเข้ามาอยู่ในเรือนพระราหูรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวครับและคราวนี้แหละครับจะเป็นโอกาสดีๆแล้วละครับในการที่เริ่มนับหนึ่งครับให้ชาวราศีธนูนะครับได้ขับเคลื่อนตัวเองนะครับไปสู่จุดสำเร็จไปได้เรื่อยๆนะครับในเดือนนี้เป็นจุดที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วครับให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินรวมถึงในเรื่องของความรักนะครับเพราะฉะนั้นลุยไปให้เต็มที่ครับโอกาสจังหวะดีๆของชาวราศีธนูได้เปิดรับให้คุณแล้วครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับ เล็ง กุมหรือโยค หรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดี แต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่ 3 คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตา หรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่า คุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ 3 สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆ ในคำทำนายใหม่ๆ ที่จะมีมาในทุกๆ สัปดาห์และทุกๆ เดือนครับ